วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะในเรื่องของฟุตบอลยูโรกับปัญหาการพนันว่าเราจะ เอ่อ ดูแลยังไงนะภาครัฐควรดูแลไปในทิศทางไหนแล้วก็ปัญหาการพนันกลุ่มไหนที่เอ่อพบมากที่สุดค่ะวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณธนากรคมกฤสนะคะท่านเป็นเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านเลขาคะมีมุมมองต่อการแข่งขันฟุตบอลยูโรแล้วก็การพนันที่ควบคู่กันมามีโอกาสสูงอย่างนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ
จริงๆเราก็ เอ่อ คือคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเราไม่ได้มีการการเตรียมแผนกันระยะยาวนะครับ
ค่ะ
ในในแง่ของการเตรียมการของภาครัฐหรือรัฐบาลเนี่ยนะครับ เพราะว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ย เราก็ทำกันแบบเป็นประเพณีไปแล้วล่ะครับสองปีมาว่ากันทีสองปีมาว่ากันที
ค่ะ
ค่ะ
สองปีตั้งศูนย์ศูนย์ศูนย์เฉพาะกิจทีหรือสองปีมาออกมาประกาศปราบปรามอะไรทีเนี่ยนะครับ อันนี้มันก็เป็นการทำงานแบบ
อืม
แบบเดิมๆนะครับที่ที่ว่าตามตรงก็หวังผลอะไรไม่ค่อยได้
ค่ะ
นะครับ คือจริงๆเนี่ยจริงๆรัฐบาลเนี่ยควรมี ควรมีการทำงานที่ที่เตรียมการล่วงหน้ามามากกว่านี้นะครับคือจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ว่ากันตามตรงเนี่ยไม่ใช่จริงๆปัญหามันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องพนันฟุตบอลอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ในภาพรวมเราก็เห็นอยู่ว่าว่าการขยายตัวของปัญหาพนันเนี่ยมันสูงมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งพนันออนไลน์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่เราไม่เห็นตรงการทำงานที่ชัดเจนของรัฐบาลนะครับว่าว่าจะจัดการยังไงนะครับก็ก็ใช้กลไกแบบเดิมๆวิธีเดิมๆซึ่งซึ่งจริงๆเราก็พบอยู่แล้วว่า กลไกเดิมเนี่ยที่ใช้ในการแก้ปัญหาเช่นองค์กรตำรวจอะไรเนี่ยนะครับ ก็มีปัญหากับการพนันใช้เอง
ค่ะ
ใช่ไหมครับเราก็เห็นอยู่ว่าอ้าวกลายเป็นหูระดับไม่แล้วไม่ใช่ตำรวจระดับชั้นผู้น้อย
ค่ะ
กลายเป็นตำรวจระดับผู้บัญชาการนะครับที่เข้าไปมีปัญหาเข้าไปมีความเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เรื่องการพนัน เพราะจริงๆเรื่องนี้ มันต้องแก้กันทั้งระบบและควรจะทำมาตั้งนานแล้วแต่รัฐบาลกลับกลับเพิกเฉยนะครับแล้วก็ใส่เกียร์ว่างปล่อยให้สถานการณ์มันล่วงเลยมาเรื่อย แล้วตอนมามาพนันมาฟุตบอลโลกนี่คือรัฐบาลนั้นรู้อยู่แล้วนะครับว่าพอมาฟุตบอลยูโรเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีประเด็นนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ดูเหมือนไม่ได้มีการเตรียมการจะตอบคำถามนี้เท่าไหร่นะ นะฮะก็แค่ออกมาปรามๆนะครับมาเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไม่พ้นการมีคณะทำงานธุรกิจแล้วครับ
ค่ะ ค่ะแบบนี้แล้วเนี่ยคือคือจะพูดแบบนี้ได้ไหมคะว่าทั้งๆที่เราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันจะมีทุกๆกี่ปีในเรื่องของทั้งบอลโลกบอลยูโรเพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะต้องมีการวางแผนระยะยาวดีกว่าดีกว่าที่จะจัดตั้งศูนย์เป็นคราวๆไป
ครับอย่างนั้นครับแล้วเรื่องของเรื่องคือ บางทีสังคมก็สับสนกับทิศทางของของรัฐแหละครับนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า ว่าอาทางหนึ่งก็มาพูดพอพอมีแรงกดดันว่าจะมีปัญหาก็ออกมาพูดประมาณปรามๆทีแต่ว่าทิศทางหลักที่รัฐบาลนำเสนอกับสังคมมาตลอดเนี่ย
ค่ะ
คือจะทำเรื่องเรื่องหารายได้จากกิจการการพนัน ใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นมันเป็นความย้อนแย้งในตัวเอง
ค่ะ
ว่าตกลงเอาไงกันแน่นะครับ
ค่ะ
แล้วแล้ว ผมว่าอันนี้แหละครับพอทิศทางจากข้างบนนี่นะครับเอ่อแสดงสัญญาณว่าจะมุ่งไปสู่การทำพนันให้ถูกกฎหมายเอาใต้ดินขึ้นมาบนดิน
ค่ะ
มันทำให้ระดับปฏิบัติเขาเนี่ยแหละครับเขาก็ไม่ไม่กล้าที่จะออกตัวเต็มที่เพราะว่ากลัวจะขัดแย้งกับทิศทางของของฝ่ายบริหาร
อืมค่ะ
นะครับ จะไปปราบอะไร
ค่ะ
แรงๆเอาจริงเอาจังตัดถึงต้นขั้วต้นทางเขาก็อาจจะไม่ค่อยกล้าเพราะว่าเอ้ยเพราะจริงๆเราก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าว่าจริงๆกลุ่มทุนพนันเนี่ยมีความโยงใยกับสายการเมืองอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นจะเป็นประเด็นความยากของของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ
ค่ะ แบบนี้ค่ะ กลุ่มไหนคะท่านเลขาคะที่มีปัญหามากที่สุดเลยนะคะ เกี่ยวกับการพนัน แล้วก็เป็นกลุ่มที่แบบเสี่ยงมากที่จะเข้าไปในเรื่องของการพนันได้ง่ายมากๆ
คือจริงๆ ถ้าเอาเอาดูเชิงจำนวนนะครับถ้าจำนวนของกลุ่มคนที่เล่นพนันถ้าในแง่ของเชิงปริมาณเนี่ยเล่นจำนวนโดยสัดส่วนเนี่ยเล่นเยอะและเล่นหนักเนี่ยแน่นอนก็คือกลุ่มคนที่มีมีเงิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือกลุ่มคนทำงานแหละครับคนกลุ่มคนมีเงินเดือนฮะนะครับก็จะเป็นกลุ่มคนวัยทำงานอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ที่เล่นพนันเยอะเยอะอยู่แล้วตามปัจจัยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เราจึงถือว่าเขาโอเคเขาเล่นได้เพราะเขามีมีรายได้ประจำใช่ไหมครับแต่ว่าถามว่าเสียไหมเนี่ยก็เสียเหมือนกันแต่
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับที่ที่ ที่เอ่อไม่ค่อยอยากให้เข้าไปเล่นเพราะว่าไม่มีฐานะทางการเงินรองรับที่มากพอก็แน่นอนคือกลุ่มเด็กเยาวชน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สองคือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุก็มีเงินเงินจำกัดจำเกี่ยใช่ไหมเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตเนี่ยถ้าเข้าไปเล่นพนันจนเสียหายก็อาจจะทำให้เกิดเกิดเกิดปัญหาตามมาได้ นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นอย่างนั้นนี่โดยโดยสัดส่วนนะครับถามว่ากลุ่มไหนเล่นเยอะแน่นอนกลุ่มคนที่มีเงินเดือนแต่ถามว่ากลุ่มไหนที่ที่เป็นห่วงเยอะสุดก็ไม่พ้นเด็กเยาวชนกับกับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
นอกจากท่านมองว่ารัฐบาลจะต้อง ดูปัญหาระยะยาวไว้ก่อน แล้วก็เตรียมการล่วงหน้าสำหรับปัญหาการแก้ปัญหาการพนันเนี่ยค่ะ ยังมีเรื่องอื่นอีกไหมคะที่อยากจะให้ภาครัฐเนี่ยไปจัดการเพื่อที่จะแก้ปัญหาการพนันอย่างยั่งยืนนะคะ
คือถ้าจะแก้อย่างอย่างยั่งยืนเนี่ยครับอันหนึ่งหนึ่งคือ นโยบายรัฐเนี่ยต้องต้องชัดนะครับว่าว่ากับเรื่องพนันเนี่ยเราจะมี มีนโยบายหรือมีท่าทียังไงใช่ไหมครับโอเคเราไม่สังคมคงไม่ได้ค้านนะครับว่าเรื่องการมีพนันถูกกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
นะครับว่ามันมีได้ไม่ใช่มีไม่ได้นะครับไม่ไม่ใช่จะยืนยืนกันกระต่ายขาเดียวว่าห้ามมีการพนันถูกกฎหมายนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ารัฐต้องมีความชัดเจนว่าแค่ไหน เราจะอารมณ์อร่วยเราจะเราจะแล้วก็แล้วก็พูดตรงไปตรงมานะครับ
ค่ะ
เราจะ หารายได้จากกิจการพนันเนี่ยนะครับ เอาสักแค่ไหนที่กำกำลังพองามไม่ไม่ดูเป็นมากเกินไป
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเช่นจะเปิดให้มีคาสิโนถูกกฎหมาย ก็ต้องมีคำตอบให้แก่สังคมที่ชัดเจนว่าจะเปิดเพื่อรองรับใคร
อืม
เช่นจะเปิดเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
เพราะท่านถ้าโมเดลนี้เนี่ยมันก็เพียงแค่เปิดขึ้นมาไม่กี่ที่ก็พอแค่ให้เป็นจุดดึงดูดเป็นแลนด์มาร์คที่คนอยากจะมาใช่ไหมนะครับอันนี้ก็ก็ว่าไปใช่ไหมแต่ไม่ใช่เปิด
ค่ะ
เปิดประตูไว้ใหญ่มากว่าจะทำแล้วก็เอ่อจะทำทั้ง S M L X L อะไรพวกนี้อันนี้มันก็เป็นทิศทางว่าสังคมก็ไม่ไว้ใจว่าตกลงเดี๋ยวเราก็เลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปหมดมีกันเยอะแยะไปหมดและแน่นอนยิ่งมีเยอะนะครับมันมันนักท่องเที่ยวเขามีจำกัดอยู่แล้วล่ะครับยิ่งมีเยอะมากโอกาสที่จะเป็นคนไทยเข้าเล่นมันยิ่งมีมากอันนี้ที่หนึ่งคือรัฐบาลต้องมีต้องมีความชัดเจนนะครับว่าว่ารัฐบาลเนี่ยจะให้มีพนันถูกกฎหมายนะครับรัฐบาลจะเอายังไงกับพนันเนี่ยอันนี้ต้องต้องมีความชัดเจนนะครับจะคุมจะส่งเสริมจะอะไร
ค่ะ
นะครับอันนี้อันที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สองเนี่ยที่ไหนเขาก็ทำกันคือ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 มันต้องมีกลไกมีหน่วยงานนะครับเข้ามากำกับดูแลที่เชื่อมั่นได้
ค่ะ
นะครับที่เชื่อมั่นได้ทั้งหน่วยงานในเชิงกำกับดูแลและหน่วยงานในการในการลดปัญหานะครับคือที่ไหนเขาเขามีพนันถูกกฎหมายเนี่ยเขาอยู่บนสมมติฐานนะครับว่าเขารู้อยู่แล้วว่าปัญหามันตามมามันไม่ทางพนันมันไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบนะครับมันเป็นสินค้าที่มีผลกระทบเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะให้มีพนันถูกกฎหมายเรื่องของการมีกลไกการรับมือกับปัญหาเนี่ยนะครับการการดูแลผลกระทบที่จะเกิดตามมาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องต้องต้องทำก่อน
ค่ะ
นะครับทำหน่วย
ค่ะ
ค่ะ
งานนี้ให้แข็งแรงก่อน ตอนนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือเรื่องที่เราต้องทำต้องคิดก่อนทำก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ จากเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ท่านเลขาบอกว่ากลุ่มที่ ที่เป็นห่วงมากๆเป็นพิเศษก็คือกลุ่มเปราะบางนะคะ น้องๆหนูๆเด็กๆ แล้วก็ผู้สูงอายุ แบบนี้แล้วเนี่ยคนรอบๆข้างที่จะดูแลครอบครัวผู้ปกครองค่ะ จะสามารถ เอ่อ ดูแลหรือว่าเป็นหูเป็นตาตรงนี้ยังไงได้บ้างคะเนี่ย
<laughs> ลำบากมากนะครับ
ค่ะ
คือคือ ด้วยด้วยที่เราเนี่ยแหละครับเราทำอะไรแบบไม่ไม่ทำทั้งระบบใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอ่อ มันกลายเป็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลเองนี่แหละครับเป็นผู้ สนับสนุนค่านิยมการเล่นพนันในสังคม และมันก็ถูกปลูกฝังกันมานานมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าพ่อแม่
ค่ะ
คนผู้ใหญ่ใกล้ตัวเด็กเนี่ยจะทำยังไง มันยากแล้วครับเพราะผู้ใหญ่ใกล้ตัวเด็กกลายเป็นผู้หล่อหลอมบ่มเพาะให้เด็กเห็นดีเห็นงามกับกับการเล่นพนันหรือการเสี่ยงโชคไปแล้ว
ค่ะ
จากสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ตามนะครับจากเรื่องหวยสารพัดหวยที่รัฐบาลไม่ยอมจัดการจากเรื่องพนันผิดกฎหมายพนันออนไลน์ที่รัฐบาลไม่เอาจริงเอาจังและคนของรัฐก็ไปหาประโยชน์ซะเองเนี่ยนะครับ อันนี้มันทำให้ เด็กเขาก็เห็นนะนะครับผู้ใหญ่ก็เล่นสองเข้าถึงก็ง่ายเดี๋ยวนี้ออนไลน์ก็เต็มไปหมดเด็กก็เข้าถึงจะมาจะมาห้ามอะไรเขาตอนนี้เนี่ยเขาก็รู้สึกมันมันเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจจะมาห้ามอะไรเขา
ค่ะ
ค่ะ
ในเมื่อผู้ใหญ่ก็เป็นเองรัฐบาลก็ทำรัฐบาลก็ไม่จัดการจริงจัง ใช่ไหมครับมันมันยากมากมันยากมากที่ที่จะมาจัดการตอนนี้นะครับเพราะถ้า
ค่ะ
ถ้ารัฐบาลอยากอยากโชว์ผลงานเพื่อแก้ปัญหาเนี่ยนะครับ ก็ต้องประกาศนโยบายจริงจังนะครับดีสุดคือประกาศเรื่องการจัดการเรื่องคอร์รัปชัน นะครับ
ค่ะ
เพราะนั่นคือต้นทางถ้ารัฐบาล
ค่ะ
ค่ะ
จัดการเรื่อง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 ปัญหาคอร์รัปชันนะครับหลายๆเรื่องมันจะจบไปเอง
ค่ะ
อืมค่ะ
ท้ายนี้ค่ะ ท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ฟังทางบ้านไหมคะ
คือคือ มันมี keyword อยู่เพียงนิดเดียวแหละครับหนึ่ง หนึ่งเกมพนัน ไม่ใช่เกมของผู้เล่นนะครับ เกมพนันคือเกมของเจ้ามือ
ค่ะ
เขาได้เปรียบเราทุกอย่างนะครับเขาเป็นผู้กำหนด กฎกติกาวิธีการเล่นวิธีการจ่ายเงินจ่ายทองเนี่ยเขากำหนดทั้งหมด นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราเข้าไปเล่นในเกมที่เขาเป็นผู้ control เป็นผู้กำกับควบคุมเรามีโอกาสจะเป็นผู้แพ้มากกว่าจะเป็นผู้ผู้ชนะนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะจะจะโกงเขาไม่โกงเราก็เราก็เสียเปรียบเขาอยู่แล้วยิ่งถ้าเขาโกงเราเราหมดโอกาสที่จะเป็นเป็นผู้ชนะในเกมพนันใช่ไหมเขาอาจจะยอมให้เราได้เพื่อหวังผลในการในการกินเราในระยะยาว
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจะคิดจะคิดจะเข้าไปเล่นพนันไม่ว่าจะเป็นพนันอะไรก็ตามนะครับจะเป็นพนันถูกกฎหมายโดยรัฐก็ตามจะเป็นพนันผิดกฎหมายโดยโดยเว็บพนันโดยบ่อนพนันผิดกฎหมายเนี่ยเรากำลังพาตัวเองเข้าไปในพื้นที่ของเขาซึ่งเราเสียเปรียบนั้นขอให้ตระหนักให้สำคัญ และและเรื่องใหญ่มากที่เรายังไม่ค่อยตระหนักกันคือพนันมันเป็นสิ่งเสพติดนะครับมันเป็นการเสพติดนะครับถ้าเล่นเล่นแล้วเอาไม่อยู่เล่นแล้วคุมไม่ได้เล่นแล้วไม่ยอมหยุดเบรกตัวเองไม่เป็นเบรกตัวเองไม่ได้เนี่ยสุดท้ายเราจะกลายเป็นคนติดพนันติดคือป่วยนะครับ
ค่ะ
ติดคือป่วยติดคือคือเป็นโรคนะครับที่เรารักษาตัวเองไม่ได้ติดคือต้องต้องต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญในการรักษา
ค่ะ
เราอยากจะไปเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
เราอยากจะกลายเป็นคนป่วยที่ติดพนันใช่ไหมซึ่งณขณะนี้บริการทางการแพทย์ไม่เพียงพอนะครับปัญหาใหญ่มาก
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ วันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณคุณธนากรคมกฤสนะคะ ท่านเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ